เกิดดราม่าเล็กๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องค่าหัวใหม่ของบากี้กับมีฮอคทำไมค่าหัวของทั้งสองคนนี้นะครับถึงสูงเวอร์เกินลูฟี่นะครับทั้งที่ลูฟี่นั้นอุตส่าห์โค่นไคโดลงไปได้เกินกว่า 3,000 ล้านเบรีไปเสียอีก สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็อยู่กับควันหลงนะครับของมังงะวันพีชในตอนที่ 1058 อยู่นะครับกับประเด็นดราม่าเรื่องค่าหัวอีกแล้วนะครับจริงๆเนี่ยไอเรื่องดราม่าเรื่องค่าหัวเนี่ยผมบอกเลยแหละครับว่ามันก็มีมานะฮะทุกยุคทุกสมัยเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งล่าสุดนะครับก็มีดราม่าขึ้นมาแหละครับว่าค่าหัวใหม่ของบากี้กับมีฮอคนั้นไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าค่าหัวของทั้งสองคนนี้มันมากไปกว่าลูฟี่นะครับทั้งที่ลูฟี่นั้นโค่นจักรพรรดิไคโดไปเสียอีกนะครับเท่ากับว่าสองคนนี้แกร่งกว่าลูฟี่เลยหรือว่านะครับการประเมินค่าหัวครั้งนี้มันไม่ค่อยสมจริงสมจังสักเท่าไหร่เลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้แต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นใครที่ชอบเกมแนวสยองขวัญหนีผีบอกเลยแหละครับว่าห้ามพลาดแน่นอนเพราะว่าวันนี้ผมมีโค้ดมาแจกนะครับสำหรับเกมนี้เกม The Bridge Curse Road to Salvation หรือในชื่อภาษาไทยคำสาปสะพานเฮี้ยนถนนสู่ความรอดด้วยเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เปิดตัวมาจากภาพยนตร์ชื่อดังด้วยเกมนี้นะครับสามารถเล่นได้บน Steam นะครับใครที่ชอบเกมแนวหนีผีบอกเลยแหละครับว่าอย่าพลาดเลยนะครับเพราะว่าทีเด็ดเลยเกมนี้มีซับไทยจึงทำให้สามารถเอิบอิ่มไปได้เลยกับเนื้อเรื่องนะครับความน่ากลัวสยองขวัญจนทำให้คุณนั้นนั่งตัวไม่ติดเบาะเลยล่ะกับความมันของเกมนี้โดยเรื่องราวของเกมเบื้องต้นนะครับเบื้องหลังของเกมนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในวิทยาเขตแห่งหนึ่งในไต้หวันโดยเรื่องราวนี้นะครับจะเป็นเรื่องเล่านะครับจากเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัย6คนนะครับโดยเหล่านักเรียนผู้กล้าเนี่ยมาร่วมกันท้าเฮี้ยนที่สะพานผีสาวสะพานในตำนานของมหาวิทยาลัยโดยแน่นอนนะครับพวกเขานั้นมาล่าท้าผีกันหญิงสาวที่รอคอยความรักอยู่ที่สะพานแต่กลับถูกทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวจนต้องตัดสินใจฆ่าตัวตายซึ่งอย่างที่ผมบอกไปแหละครับว่าเกมแนวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแนวนะครับที่ได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับเพราะว่าตื่นเต้นและสนุกด้วยนะครับไม่ว่าคุณนั้นจะเล่นเองนะครับหรือว่าจะดูคน stream จึงทำให้นะครับถ้าอยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับแล้วก็แชร์หน้า Facebook ของตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปจาก YouTube ของผมหรือใน Facebook Fanpage นะครับและเดี๋ยวเรามาจัดกิจกรรมนะครับในการแจกเกมนี้ได้เลยนะครับสำหรับโค้ดที่ผมจะแจกให้แต่สำหรับใครที่ทนไม่ไหวสามารถไปโหลดได้เลยนะครับสำหรับเกม The Bridge Curse Road to Salvation ก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าเรื่องดราม่าค่าหัวในเรื่องวันพีชนั้นมันก็มีมาทุกยุคทุกสมัยนะครับก็ถ้าหากจะไล่เรียงกันจริงๆเลยเนี่ยถ้าแบบว่าช่วงหลังๆแล้วกันนะครับที่หากใครยังพอจำกันได้ก็คงจะเป็นเหตุการณ์นะครับหลังจากที่โค่นนะครับโดฟามิงโกไปได้ ซึ่งค่าหัวของลูฟี่กับลอนั้นดันเท่ากันที่500ล้านเบรีนะครับทั้งที่ลูฟี่เนี่ยเป็นคนที่จัดการโดฟามิงโกใช่ไหมก็เกิดดราม่ามานะครับตั้งแต่ตอนนั้นซึ่งผมก็เคยทำคลิปเคลียร์ไปแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่แปลกหรอกที่รัฐบาลโลกจะคิดค่าหัวลูฟี่กับลอเท่ากันนะครับเพราะว่าเขานับตามความอันตรายเมื่อทั้งสองคนร่วมมือกันนะครับในการจัดการเจ็ดเทพโจรสลัดอย่างโดฟามิงโกนะครับก็เลยทำให้ค่าหัวเท่ากันนะครับก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าการ์ตูนวันพีชนั้นนะครับเรื่องค่าหัวเนี่ยมันเป็นการนับนะครับหรือว่าตั้งค่าหัวนะครับตามความอันตรายนะครับของบุคคลนั้นๆนะครับไม่ได้แบบว่าเฮ้ยไอ้นี่ประเมินค่าหัววัดด้วยสเกลเตอร์แล้วเนี่ยควรจะประมาณเท่านี้มันไม่ใช่ไงไม่ได้วัดค่าพลังวัดตามความอันตรายจึงทำให้ล่าสุดนะครับเมื่อมีการเปิดเผยค่าหัวนะครับของบากี้นะครับที่ 3,189 ล้านเบรีกับมีฮอคนะฮะที่ค่าหัว 3,590 ล้านเบรีนะครับที่มากกว่าลูฟี่ที่ 3,000 ล้านเบรีถามว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไรนะครับอันนี้ผมมาเคลียร์ประเด็นดราม่านะว่าหากจะมีการตั้งค่าหัว2คนนี้ที่มากกว่าลูฟี่นะครับหลายคนสงสัยว่าแต่ว่าลูฟี่นั้นจัดการโค่นล้มไคโดเลยนะก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าอย่าลืมนะครับว่าไอ้ผลงานเนี่ยที่โค่นล้มไคโดกับบิ๊กมัมเป็นผลงานที่รัฐบาลโลกนั้นทำการประเมินร่วมนะครับก็คือทางด้านของลูฟี่ลอแล้วก็คิดร่วมมือกันนะครับ11ซูเปอร์โนวาในการโค่น4จักรพรรดินะครับก็เลยทำให้ค่าหัวของทั้ง3คนนี้เท่ากัน 3,000 ล้านเบรีแต่ลูฟี่ที่มันได้เป็นจักรพรรดิเนี่ยด้วยความที่ว่านะครับพวกเขานั้นเนี่ยก็คือมีกองเรือของตัวเองนะครับทั้งหมด 5,600 คน ซึ่งมันเป็นกองทัพที่ใหญ่นะครับก็เลยพ่วงตำแหน่งนี้ไปนะครับด้วยความโชคดีซึ่งฝั่งของบากี้แล้วก็มีฮอคนะครับทั้งสองคนที่ค่าหัวสูงขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นศัตรูโดยตรงเลยนะฝั่งรัฐบาลโลกเป็นเพราะว่าองค์กรครอสกิลที่มีบากี้มีฮอคและคอโคไดร่วมกันอยู่นั้นเป็นองค์กรนะครับที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อล่าค่าหัวฝั่งทหารเรือโดยตรงเลยจึงทำให้นะครับทหารเรือนะเนี่ยโอ้โหถ้าถามว่าความอันตรายเนี่ยระหว่างไอ้คนที่ล่าเรากับไอ้คนที่เราไปล่าเนี่ยอันไหนมันจะอันตรายมากกว่ากันนะครับแน่นอนนะครับฝั่งองค์กรครอสกิลนั้นอันตรายมากกว่าอีกทั้งชื่อเสียงของมีฮอคก่อนหน้านี้นะครับในสมัยวัยรุ่นของพี่แกนะครับก่อนเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดทางด้านของมีฮอคนั้นมีงานอดิเรกนะครับคือการล่าทหารเรือนะครับจึงทำให้วีรกรรมในอดีตเนี่ยของทางด้านของมีฮอคนั้นนะครับก็ทำให้ฝั่งทหารเรือนั้นก็ต้องมีหวั่นเกรงบ้างล่ะจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับเมื่อมีการก่อตั้งองค์กรครอสกิลที่มีจุดหมายหรือเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับในการโค่นล้มฝั่งทหารเรือคนในองค์กรนี้ก็จะมีค่าหัวสูงปี๊ดนะครับมากกว่าลูฟี่นะครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับอย่างมีฮอคที่มันค่าหัวสูงขนาดนี้ก็ด้วยดีกรีนะครับนักดาบอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็เป็นคนที่ไล่ล่าทหารเรือมาโดยตลอดเลยค่าหัวก็เลยอยู่ในระดับนี้แล้วก็ชื่อเสียงแล้วก็วีรกรรมต่างๆนะครับที่สั่งสมมานานส่วนบากี้นั้นนะครับก็คือฝั่งรัฐบาลโลกคิดว่าบากี้เนี่ยเป็นหัวหน้าองค์กรที่ควบคุมนะครับไม่ว่าจะเป็นมีฮอคและคอกโคไดอีกนะครับก็เลยทำให้นะครับวีรกรรมต่างๆก่อนหน้านี้มันเยอะนะไม่ว่าจะเป็นนะครับแหกคุกอิมเพลดาวเป็นลูกเรือของโรเจอร์มาก่อนเป็นเพื่อนของแชงอะไรต่างๆ blah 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 มากมายของบากี้นั้นมันก็เลยทำให้ค่าหัวของบากี้มันก็เลยพุ่งไปสูงนะครับมากกว่าลูฟี่ อันนี้ก็เป็นเหตุผลละกันที่ผมจะมาเคลียร์นะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้แต่อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าการที่คนคนหนึ่งนั้นจะโอเคหรือไม่โอเคนะครับกับค่าหัวใหม่เนี่ยในวันพีชมันก็แล้วแต่บุคคลนะครับแต่อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าด้วยหลักการการประเมินค่าหัวของอาจารย์โอดาในวันพีชนั้นนับตามความอันตรายนะครับเพราะอาจารย์แกก็บอกหลายครั้งแล้วแหละครับว่าบางคนเก่งนะแต่อันตรายถามว่าอันตรายไหมก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับค่าหัวก็เลยไม่สูงปี๊ดมันก็เลยเป็นคำตอบอย่างที่ทุกคนได้เห็นแหละครับว่าเมื่อมีองค์กรคลอสกิลในการล่าค่าหัวนะครับทหารเรือค่าหัวของพวกเขานั้นก็สูงขึ้นตามที่พวกเราได้เห็นเลยซึ่งแน่นอนในอนาคตยังไงก็แล้วแต่ค่าหัวของลูฟี่นั้นก็ต้องพุ่งสูงมากกว่านี้นะครับด้วยวีรกรรมต่างๆของลูฟี่ในอนาคตซึ่งเราก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าวีรกรรมของพี่แกในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับจะสร้างบารมีเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับจนทำให้ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นต้องหันมามองลูฟี่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตั้งค่าหัวใหม่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นอยากให้ทำอะไรตอบปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คอมเมนต์มานะครับพยายามจะทำคลิปให้มันหลากหลายและกันไม่ว่าจะเป็นการจัดอันดับ คลิปข้อมูลหรือคลิปนะครับที่ตอบข้อสงสัยอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ request มาได้เลยและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ